สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel และวันนี้ Seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนาน4อัศวินหรือว่าการวิบัติ4อัศวินตอนที่ 91 เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนกินิเวียเนี่ยก็ได้ถูกจับตัวไปและคนจับตัวไปนั่นก็คือไอรอนไซ ไอรอนไซได้จับกินิเวียไปให้อาเธอร์และมาเราจะรู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับไอรอนไซนั่นคือลูกของไอรอนไซอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าดิออดาตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะตอนนี้ไอรอนไซเนี่ยกำลังนั่งดื่มไวน์เขาตอนนี้เนี่ยกำลังดูลูกเขาดิออดาเล่นกับสัตว์มายาแน่นอนนะฮะว่าลูกเขาเนี่ยช่างเหมือนจริงมากตอนนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วนะผมคิดว่าดิออดาน่าจะเป็นตัวปลอมดังนั้นแล้วเนี่ยโปรดฟังหูไว้หูดิออดาที่กำลังเล่นอยู่กับสัตว์มายาไอรอนไซเนี่ยก็นึกถึงในวันเก่าๆที่ในตอนนั้นดิออดากำลังจะตาย ไอรอนไซที่ตรงนั้นน่ะสามารถช่วยชีวิตได้จริงงั้นเหรอที่นั่นนะดิออด้าต้องมีชีวิตไม่ว่าใครจะพูดยังไงแต่ว่าฉันในฐานะพ่อนะจะต้องช่วยเธอให้ได้และช่วยลูกของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปที่โลกใหม่ของราชาอาเธอร์แล้วก็สิ่งนั้นนะต้องทำได้แน่ ที่นี่คือ อาณาจักรคาเมลอตงั้นเหรอ มีคนบอกว่านี่คือภาพลวงตา แต่ว่าในตอนนี้ทุกอย่างที่นี่นะกลับดูเหมือนจริงสิ้นคำพูดไอรอนไซทารกที่ไอรอนไซได้อุ้มมาด้วยเนี่ยก็ได้ร้องแง่ แง่ ไอรอนไซที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ร้องไห้ เจ้ายังมีชีวิตอยู่เสียงร้องนี้ของลูกนะช่างแลแข็งแรงดีจริงๆนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วโลกใบนี้นะมันช่างโหดร้ายนะแต่ว่าถึงงั้นแล้วลูกก็ยังคงปลอดภัยดินแดนแห่งนี้นะมอบพลังให้กับลูกลูกที่กำลังร้องไห้นะมันหมายถึงการมีชีวิตอยู่พองั้นที่แห่งนี้นะจะเป็นภาพลวงตาไปได้ยังไงกันเล่ามันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่รัก จงดูฉันจะเลี้ยงดูดิออล่าในส่วนของเธอและทำให้ลูกของเราเป็นคนดีให้ได้และก็ตัดย้อนกลับมาที่ปัจจุบันเสียงดิออด้าเนี่ยก็ได้พูดมา คุณพ่อ คุณพ่อนี่คุณพ่อถ้าเกิดคุณพ่อง่วงแล้วก็พ่อก็ไม่ควรนอนนะตรงนี้เดี๋ยวไข้จับนะไอรอนไซก็ได้พูดกลับมา ใช่ลูกก็พูดถูกนั่นแหละและเดียวด้าก็ได้พูดต่อแล้วว่าแต่ว่าวันนี้พ่อน่ะจะไปที่อาณาจักรบริทาเนียอีกแล้วงั้นเหรอไอรอนไซก็ได้พูดกลับมา พ่อมีภารกิจสำคัญนะโลกข้างนอกนะช่างน่ากลัวมากและที่แห่งนั้นก็อันตรายเพราะฉะนั้นลูกนะอย่าได้คิดจะออกไปที่นั่นเด็ดขาดเดียวด้าก็ได้ตอบกลับมา ข้าเข้าใจแล้วท่านพ่อแต่ว่าถึงงั้นแล้วท่านน่ะก็ควรจะพักผ่อนบ้างนะถึงแม้ว่าท่านจะดื่มไวน์ไปแต่ว่านั่นก็ไม่ช่วยในการพักผ่อนหรอกไอรอนไซก็ได้ตอบกลับมา นั่นสินะเดี๋ยวพ่อจะวางแผนในการพักผ่อนกันแล้วกันและไอรอนไซก็ได้คิดในใจ ฉันอยากให้เธอได้เห็นจริงๆว่าในตอนนี้ลูกของเรานะ เป็นคนดีซื่อสัตย์และก็ใจดีมากลูกของเราในตอนนี้นะเหมือนกับเธอยังกับแกและภาพก็ได้ตัดมาหาอาเธอร์อาเธอร์เนี่ยกำลังขึ้นลิฟต์อยู่กับกินีเวียและก็เมอร์ลินเสียงของอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดมา เจ้าหญิงกินีเวียแห่งอาณาจักรคาเมเลียดอย่างแรกเลยคือฉันคงต้องขออภัยก่อนที่ลักพาตัวมาที่ประเทศนี้โดยใช้ความรุนแรงกินีเวียก็ได้พูดกลับมาขออภัยเหรออย่าพูดให้ฉันหัวเราะไปหน่อยเลยก็แค่เลี่ยงสิ่งที่นายไม่อยากบอกในหัวของนายตอนนี้ไม่ใช่งั้นเหรออาเธอร์ที่ได้ฟังก็ได้หัวเราะ <laughs> และคำพูดฉันมันไม่ดีตรงไหนกันเล่าการที่ขออภัยเนี่ยก็ไม่เห็นน่าจะเกี่ยวถึงแม้ว่าฉันจะเป็นราชาก็ตามแล้วว่าแต่ว่าทำไมเธอถึงเรียกฉันว่าราชาอาเธอร์กันล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะกินีเวียก็ได้พูดกลับมาเพราะว่าถ้าเกิดใจฉันเรียกนายว่าอาเธอร์ก็คงเหมือนกับฉันเรียกเพื่อนถูกไหมล่ะมันคงแลดูสนิทงั้นก็เรียกราชาอาเธอร์นั่นแหละดีแล้วอาเธอร์ที่ได้ฟังก็ได้หัวเราะ <laughs> เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาล่ะพวกเราเดินกันต่อดีกว่านะเจ้าหญิงกินีเวีย ถ้าเกิดเธอไม่รังเกียจแล้วก็ช่วยบอกฉันหน่อยก็แล้วกันว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะกินีเวียก็ได้พูดกลับมาอ่ะแน่ละจากนั้นอาเธอร์ก็ได้ถามต่อแล้วว่าแต่ว่าเธอน่ะโปรดปรานในการกินอาหารอะไรงั้นเหรอกินีเวียก็ได้พูดกลับมา นั่นคือจะถามคำถามนั้นจริงดิอาเธอร์ก็ได้พูดกลับไปว่าใช่เพราะว่าฉันวางแผนไว้ว่าจะมีเธอที่อาณาจักรคาเมลอตเพราะฉะนั้นแล้วอาหารก็เป็นสิ่งจำเป็นนี่นาในการให้เธอรับประทานนะเธออยู่ที่นี่ในฐานะแขกคนสำคัญไม่ใช่ในฐานะนักโทษเพราะฉะนั้นอาหารที่เธออยากกินน่ะฉันจะจัดเตรียมไว้ให้เธอมีอิสระในการเดินทางรอบเมืองการใช้พลังและรวมถึงการกินอาหารด้วยกินีเวียที่ได้ฟังก็ได้พูดกลับไปว่า พองั้นก็เลยจะเอาฉันไปเป็นเจ้าสาวของนาย นี่นายน่ะเป็นโลลิคอนหรือไงกันเนี่ยอาเธอร์ก็ได้พูดกลับไปว่าภรรยาน่ะคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนั้นต้องการหาและถึงแม้จะเป็นราชาเองก็ตามวันหนึ่งแล้วสิ่งนั้นคงจะปรากฏแต่ว่าที่ฉันต้องการในตัวเธอน่ะคือพลังในการมองเห็นอนาคต ฉันไม่ได้พิศวาสไอเด็กเหี้ยอย่างเธอเลยสักนิดสิ้นคำพูดนั้นกินีเวียเนี่ยก็หันมาหาเมอร์ลินก็เพราะว่ามีคนที่รู้ใจนายอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะคนคนนั้นน่ะต้องการยืนเคียงข้างนายและถึงแม้เขาใช้เวทในการปรุงแต่งร่างกายก็ตามตัวจริงแล้วเขาน่ะก็เป็นเด็กไม่ต่างกับฉันหนึ่งในเหล่าอัศวิน7บาปบาปเป็นความตะกละของหมูเมอร์ลินเป็นสุดยอดแห่งจอมเวทที่เก่งที่สุดในอาณาจักรบริทาเนียและยังเป็นผู้ชี้แนะของนายด้วยสินะราชาอาเธอร์จะว่าไปแล้วนี่ก็ไม่เลวเลยสำหรับเวทในการปรุงแต่งภาพลวงตาน่ะมันแลเหมือนกับเหมือนของจริงอยู่แต่จะว่าไปแล้วนี่เป็นการเห็นครั้งแรกของฉันด้วยตาตัวเองนี่นะสิ้นคำพูดนั้นเนี่ยก็ได้มีบางอย่างเข้าโจมตีร่างของเมอร์ลิน กินีเวียที่เห็นเนี่ยก็ได้ตกใจ เอ๊ะและอาเธอร์ก็ได้พูดออกมาฉันไม่ได้เกลียดหรอกในความหัวแข็งของเธอแต่ว่าจำไว้อย่างหนึ่งมีบางอย่างที่สามารถนำกลับมาได้และมีบางอย่างที่ไม่สามารถนำกลับมาได้สิ้นคำพูดของอาเธอร์พลังแห่งความโกลาหลเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีเมอร์ลินอย่างรัวๆและอาเธอร์ก็ได้พูดต่อฉันมีความสุขที่ได้คิดว่าหล่อนเป็นตัวจริง เพราะฉะนั้นแล้วเธอน่ะ อย่ามา spoil ความรู้สึกของฉัน สิ้นคำพูดของอาเธอร์ร่างของเมอร์ลินก็ได้ค่อยๆเปลี่ยนไป ความจริงแล้วเธอนั้นใช้เวทในการแปลงกายจริง และร่างที่แท้จริงก็ไม่ใช่เมอร์ลินจิ๋วแต่กลายเป็นเผ่าภูต และเสียงของอาเธอร์ก็ได้พูดต่อ ภาพลวงตาน่ะมันน่าเบื่อจะตายไปถ้าเกิดเรารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นภาพลวงตา และสิ่งที่ฉันเพิ่งฆ่าไปนั่นคือเชลยเผ่าภูตที่ฉันได้จับมาได้ จากนั้นกินิเวียก็ได้พูดมา แล้ววันนั้นจะมาถึง วันที่นายจะตระหนักได้ ราชาอาเธอร์ ตัวนายนะต้องการใช้พลังของฉันงั้นสินะไคโดสโคปนะ เพื่อให้อาณาจักรบริทาเนียกลายเป็นของนาย แต่ว่าสิ่งที่นายกำลังคิดอยู่นะ มันจะไม่ราบรื่นอย่างนั้นหรอ อาเธอร์ที่ได้ฟังก็ได้พูดกลับไป ไม่ราบรื่นอย่างนั้นหรอ ยังไงกันหรอ เพราะว่าในตอนนี้การที่ฉันมีเธอนั่นหมายถึงว่า ฉันในตอนนี้มองเห็นอนาคต และตัวฉันเองก็พยายามในการท้าทายโชคชะตา แต่แล้วกินิเวียก็ได้พูดกลับมา ถ้าเกิดนายจะฝืนโชคชะตาแล้วก็ ตัวนายต้องจ่ายในราคาที่สูง นายรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่นายต้องการจะทำน่ะมันมีความหมายว่ายังไง อาเธอร์ตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมา ฉันกำลังสงสัยเลยว่าราคาที่สูงน่ะมันเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันสำคัญมากกว่า ถ้าเกิดเธอคิดว่าฉันไม่สามารถฝ่าฝืนโชคชะตาได้ งั้นก็ช่วยใช้พลังของเธอที คาลิโดสโคปนั่นนะ และบอกฉันมากับสิ่งที่ได้จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ฉันคิดว่าเธอคงรู้ตั้งแต่ถูกลักพาตัวมาที่นี่ เพราะฉะนั้นก็บอกมาอย่าได้โกหกละโอเค สิ้นคำพูดอาเธอร์กินิเวียเนี่ยก็ได้พูดมา ได้ งั้นฉันจะให้นายตามคำขอ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แลนสล็อตน่ะไม่สิ กลุ่มนักเดินทาง 10 คนของกลุ่มเหล่าสี่จตุรอาชา พวกเขาน่ะจะออกเดินทางใน 2 วันหลังจากที่ฉันหายตัวไป เพื่อตามหาเบาะแสบางอย่างเพื่อเข้าสู่อาณาจักรคาเมลอตได้ และสิ่งที่พวกเขากำลังเล็งหานั่นน่ะคือดาวแมร์สถานที่ที่นำไปสู่ทิศเหนือกลางใต้ออกตก และพอตกดึกจะไปพักที่วอร์แนกก๊อกมาก๊อกน่ะคือที่พักระหว่างนั้น ระหว่างเมืองวอร์แนกกับเทศกาลแห่งความตาย ที่จะถูกจัดขึ้นในปีละครั้ง ห้องพักที่พักจะเป็น 3 คน 3 ห้อง และ 2 คน 1 ห้อง พวกผู้หญิง 3 คนจะใช้ห้องเดียวกันในการพักผ่อน และก็จะมีห้องเล็กห้องหนึ่งที่พัก 2 คน ห้องห้องนั้นถูกตัดสินใจด้วยการเป่ายิงฉุบ ซึ่งแลนสล็อตจะแพ้จากการเป่ายิงฉุบ และแลนสล็อตก็จะไปพักห้องนั้นด้วยตัวเขาเอง แต่เหมือนที่นั่นจะมีขี้ข้าของนายอยู่ 2 คน นั่นคือแม็กดัฟและเดนิสที่อยู่ที่นั่น พวกมัน 2 ตัวทราบทันทีว่ากลุ่มที่ได้มาพักคือเหล่าสี่จตุรอาชา ดังนั้นแล้วจึงได้วางแผนในการกะฆ่า แต่ว่ายังไงก็ตามแลนสล็อตคนเดียวนะก็สามารถจัดการกับมัน 2 คนได้ ส่วนอีก 9 คนที่เหลือที่เดินทางมานะกำลังไปสนุกสนานเทศกาลอยู่ ดังนั้นแล้วหลังจากนั้นวันต่อมาพวกเขาก็จะออกเดินทางจากเมืองดาวแมร์แค่นี้นะชัดเจนหรือยัง อาเธอร์ที่ได้ฟังเนี่ยเหมือนจะเงียบ และจากนั้นอาเธอร์ก็ได้พูดออกมา สุดยอดเลย นี่คือพลังไคโดสโคปของเธองั้นเหรอ สุดยอดไปเลย และเสียงกินิเวียก็ได้พูดต่อ ก็ไม่เสมอไปเพราะความฝันบางชิ้นนะก็ขาดหายไป ในระหว่างที่ฉันนะกำลังฝันอยู่ อาเธอร์ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ฟังกินิเวียแล้ว นี่ได้ยินฉันอยู่หรือเปล่า ออลอนดี้ ถ้าเกิดเจ้าพวกนั้นมาที่ใกล้เมืองวอร์แนกเมื่อไหร่แล้วก็ ให้มันเข้ามาได้เลย แล้วจากนั้นก็ค่อยหยุดมันที่ก๊อกมากอก ข้อมูลชัดเจนทุกอย่างเลย คีนิเวียตอนนี้ก็ได้พูดมา นี่นายไม่ได้ยินฉันพูดงั้นเหรอ ถ้าเกิดนายน่ะฝ่าฝืนโชคชะตาแล้วก็ที่นายต้องจ่ายน่ะจะแพงมาก แต่อาเธอร์ตอนนี้เนี่ยก็ได้ลืมตาขึ้นมาด้วยแววตาของความโกลาหล ราคาที่สูงหรือว่าแพงมากนะ เธอจะไม่มีทางรู้ว่ามันคืออะไร นอกจากเธอจะลองมันด้วยตัวเอง ถูกไหมล่ะ สิ้นคำพูดนั้นกินเวียเนี่ยก็ได้คิดในใจ แลนสล็อตและจากนั้นก็ตัดมาที่กลุ่มของทิสตัน เสียงทิสตันเนี่ยก็ได้พูดมาแลนสล็อตขอโทษทีนะเกี่ยวกับเรื่องก่อนหน้านี้นะคือว่าพ่อฉันน่ะค่อนข้างยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าแลนสล็อตก็ได้พูดกลับมา นายเนี่ยคิดมากเลย เพราะว่าฉันไม่ได้กลับไปที่เบนวิกนานแล้ว กลับไปสักหน่อยก็คงดี แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของแอนเน่ก็ได้พูดมา พวกนายดูนั่นสิสถานที่ตรงนั้นน่ะ จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อ ว้าว มีกำแพงใหญ่มากเลยแฮะ หรือว่าน่าจะเป็น จากนั้นเสียงของดอนนี่กับนาซีก็ได้พูดมาพร้อมกัน วอร์แนก
วอแน็ก
ตอนท้ายของมังงะก็ได้เขียนไว้ว่า โชคชะตาได้นำพามาสู่เมืองวอร์แนก ราคาจ่ายสำหรับการฝ่าฝืน ทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตากำลังจะเริ่มต้นขึ้น และก่อนจากกันไปใครต้องการเติมเกม ROV ROX Marvel Snap Overwatch Free Fire Cyberpunk Valorant PUBG Mobile ก็สามารถเติมได้ที่เซตังบริการเติมเกม เติมเกมราคาถูกอยู่ในลิงก์ตรงปักหมุดเลยจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า